อะคริลิคโป๊วสำเร็จรูปถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัสดุเสริมสำคัญสำหรับงานช่างนะครับ เป็นเคมีสำหรับโป๊อุดตกแต่งรอยร้าว และยังซ่อมแซมรอยเจาะ รอยต่อ หรือร่องขนาดใหญ่ได้นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ผลิตจากสารอะคริลิกชนิดพิเศษทำให้ยึดเกาะกับวัสดุได้ดี หลากหลายประเภท เช่น คอนกรีต ปูน ไฟเบอร์ซีเมนต์ ไม้ อิฐ และกระเบื้องนะครับ อะคริลิคโป๊วมีคุณสมบัติอุดและตกแต่งรอยแตกร้าวนะครับ มีความยืดหยุ่นสูง สามารถยึดเกาะกับวัสดุได้ดี แห้งเร็ว ไม่ยุบตัว ไม่แตกกระเทาะ หรือหลุดล่อน ขัดแต่งง่าย และทาสีทับได้นะครับ ไม่ทำให้สีทับหน้าเหลือง ทนต่อสภาพอากาศและแสง ยู วี นะครับ ไม่มีสารระเหย ทำให้สะดวกสบาย เวลาใช้งานนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้อะคริลิคโป๊วโดยการซ่อมมุมผนังให้กลับมาเรียบเนียนเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนแรกใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดพื้นผิว เพื่อเตรียมพื้นผิวให้สะอาดปราศจากฝุ่นและเศษสิ่งสกปรกนะครับ ขั้นตอนต่อมาใช้กระดาษทรายขัดบริเวณพื้นผิวให้มีความเรียบเพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ ใช้เกียงพลาสติกขนาดเล็กป้ายอะคริลิคโป๊วแล้วนำไปป้ายบริเวณรอยแตกร้าว ค่อยๆป้ายจนอะคริลิคโป๊วเต็มรอยแตกร้าว จากนั้นรออะคริลิคโป๊วแห้งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่ออะคริลิคโป๊วแห้งขัดด้วยกระดาษทรายบริเวณพื้นผิวให้เรียบเนียนนะครับ ป้ายอะคริลิคโป๊วบางๆบริเวณที่เดิมหนึ่งชั้น เพื่อเสริมการยึดเกาะ จากนั้นใช้เกียงพลาสติกขนาดใหญ่เกี่ยทำมุมฉากเพื่อเก็บรายละเอียด ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายขัดด้วยกระดาษทรายบริเวณพื้นผิวให้เรียบแล้วเก็บรายละเอียดนะครับสำหรับรอยแตกร้าว รูหรือร่องขนาดใหญ่ใช้โป๊ะเป็นชั้นๆ โดยทิ้งให้แต่ละชั้นแห้งก่อน โป๊ะอีกชั้นจนเต็ม ทิ้งให้แห้งสนิท สี่ ชั่วโมงก่อนทาสีนะครับ การทำงานช่างควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และเครื่องมือที่ถูกต้องนะครับ เพื่อความปลอดภัยและงานที่ออกมามีคุณภาพนะครับ